รำนะพี่น้อง เอาไปอยู่ในถ้ำ4 ชั่วโมง ออกจากถ้ำละบาดนี้มาขารถถึงเมื่อบ้าน ฝนกระตก เปียกงอดยอดยางมาจากต้นๆถึงบอก เอา เธอมายืนคอยใคร ตั้งแต่สายน้ำจวนจะบ่าย4 โมง ก็นั่งสงาย รอรถเมล์ของสายขนส่ง ไปบ้านคง รู้จักสุโขทัย ลูกสาวใคร ไม่ดิ้นร้องไห้ ไม่ยอมพูดจา เบญจมาสไตล์ข่อยสาวตุ้มดีจ้าว่าซั่นเอ้ยเบญจมา สวัสดีจ้ายินดีต้อนรับเด้อ บ่คั่วปลาหวามื้อนี้ สาวตุ้มคืออยากพยายามเจ้าเอาปลามากินแท้เนี่ย อ่อนซ่อนปลานำเจ้าไหม อ่อนซ่อนผัวเจ้าเจ้ากี้เจ้าการนำเจ้าไหม <laughs> สาวตุ้มออกมาเที่ยวต่างจังหวัดไปกลับบ่ค้างคืน ฝนกระตกย้อยนาที่จังดำหน้าบ้านเฮาล่ะฝนตกหินกัดเครื่องเบียกแต่ตอนนี้โอ้ย เหี่ยวแม่นใส่ตะกร้าแล้วเนาะ <laughs> มาเที่ยวก็เลยเข้าถ้ำเพราะว่าออกไปข้างนอกอะฝนเปียก ก็เลยเข้ามาในถ้ำพอก็ออกมาจากถ้ำเดียวนี่เหลือเวลาจะประมาณ7-8 นาทีก็เลยไล่แม่นซื่อๆนี่ล่ะมันสิปิดไปส่องข่อยบ่แห้งตัว ก็ขอบคุณเบญจมาเด้อเขามายามสาวตุ้ม พุ่นล่ะยามใดพุ่นล่ะสาวตุ้มจังสิไปแก้แค้นเจ้ายามเจ้าไล่พุ่นล่ะแต่ว่าสาวตุ้มเฮ็ดเวียกหยุดมื้อนี้กับมื้ออื่นมื้อนี้ก็เลยออกมา สูดอากาศเบื่อหน่ายอิ่มพ่อเฮ็ดเวียกนำคน เพื่อนร่วมงานบ่เป็นตารับประทานบ่เป็นตาผีแตก ปล่อยเขาก็บ่ได้เนาะ ก็เลยอึดอัดตันอุราก็เลยออกมาระบายน้ำปลาน้ำเขานี่ล่ะเที่ยวอยู่สวิตเซอร์แลนด์นี่ล่ะจ้า ออกมาต่างจังหวัดมา4 ชั่วโมง นั่งรถกลับขึ้นเมืองนี่ก็อีก4 ชั่วโมงเปลี่ยนรถสองเที่ย เวลาเลิกงานซ้ำสิไปนั่งเบียดนั่งเสียดกับซุมมันเลิกงานมาซุมทำงานบริษัทออฟฟิศเขาก็สิบ่เหงื่อออกปานใดติ แต่ว่ากรรมกรแบกหามก็สิเหม็นสิตึงแหน่นิดหน่อย <laughs> เหม็นก็อดเอาตั่วเนาะเจ้าของก็สิเหม็นคือกันตั่วบางคน ของย่างหนีบเบิดมื้อเนาะมันก็สิเหม็นว่าหั้นอยากเหี่ยวแตกแหม4 ชั่วโมงอยู่ในเขา บ่ได้เหี่ยวแหมกินน้ำ กินน้ำเข้าไปบาดนี้เหื่อก็บ่ออกแม่นบ่เอ้ยถอดส่งนำก็สิบ่ทันใส่ส่งขาสั้นมาบาดนี้หนาวบาดนี้ก็เลยไปซื้อถุงขามาใส่ เอาเสียเข้าในถุงขาบาดนี้ เอ้ยดึงลงก็บ่ลงห้าขัวห้ารถ <laughs> โอ้ยสาวตุ้มตัดสินใจกัดแก้วยุ่มดากเป็นตายเท่ากันเหี่ยวใส่ส่งก็สร้างแม่นน่าส่งกูต่อว่าซั่น <laughs>